ขายเนาะ
เออ ตัวละหลายบาทเด้
แม่นบ่
แม่หนึ่ง เขาเปลี่ยนยา
ของแท้ครับ
เห็นบ่
ไหน ลองผ่าเบิ่ง
นี่แหละ เนี่ยตัวนี้แหละ
ดีๆ ไปสับคอมันขาดเด้ เสียรสชาติเลย น้ำหวานไหลออก
เด้
ได้
นี่ เห็นปะ
เออ
เดี๋ยวแค่เอา
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว แงะวะ มีดแงะได้วะ โอ้ ตัวใหญ่วะ โอ้ ของแท้ครับ กินดิบได้บ่
แม่น
โอ้ย ว่า
ปากความเออนั่นแหละ
โอ้ ขึ้นนิ่มดีแท้วะ เออ
เออ
เออ เดี๋ยวพญาปวก
โอ้ อันแสดงว่าที่ข่อยเคยเห็นนี่มันบ่แม่นของแท้มันตัวนี้
อันนั้นมันซื่อๆ ด้วง
นี่แม่ไอ้
มันคนละไซส์
ด้วงเอามัน
บ่ มันปวกนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นไอ้นั่นแหม
มันหมู่หนึ่งปวก หัวสีปวกนี่นะมัน
นี่ดิ มึง นี่ หัวมัน นี่ดิ ตัวน้อยๆ หนึ่ง
หัวซ้ำยังนี่เว้ย
โอ้ ลางตัวก็ใหญ่เด้อ ซ้ำอยู่ที่เฮาพุ่นแหละ คันก้อนใหญ่นะ
โอ้ หัวซ้ำโตปวกนี่เนาะแต่ว่าดากขึ้นใหญ่เนาะ
เออ
น้อย
ว้าย
กินโชว์ได้ติ
ว้าย
เอา เอาเลย เออ
มับเลยเหรอครับ ครับ เอ้ย เป็นจังได๋ หวานบ่
หวานจ้วย
มีอีกจักโพนบ่ ตัวบักใหญ่ป่ะ